สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม gta นะครับผม วันนี้เราจะมาปล้นทองกันปล้นธนาคาร มาดูว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะครับผม มาเลือกหน้ากากก่อนแป๊บนึง วันนี้เราจะปลอมแปลงตัวเข้าไป เอาหน้ากากดำไปเลยคลาสสิก มา ขับไปธนาคารนะครับผม วันนี้โซโล่เลย ดูซิว่าจะรอดหรือร่วงนะครับ <laughs> มีสิทธิ์ร่วงสูงครับผมโซโล่นี้ เฮ้ย
All right, let's go rob a bank.
วางไม่ได้ ด้วย
Let me get K up in here.
Ooh, I've been waiting on this call, baby.
We moving.
ปล้นทองปล้นทองปล้นทอง
This my shit. The Union Depository, this is the motherfucking big leagues now, y'all. Hit me with that plan again, baby girl.
โอ้ยเหี้ยมัวแต่
We pick up the security car,
ดูรถข้างหน้า
leave the getaway, walk right in the front door, walk right out with the gold.
เข้าธนาคารครับ set up ไว้ หมดแล้วนะครับผม มา เรารถ
Then all we gotta do is drive it over to this contact you got.
จอดไว้ด้วย น่าจะต้องเอาคันนั้น ไป โอเค
Mmm, that's right. Now this lady who paying us is a shady-ass motherfucker.
คันนั้นแหละที่เราจอดไว้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
Like she wearing government-issue pantsuit kinda shady.
เหมือน รถแต่งเลยเออมันแต่งนี่ว่า
So we ain't fucking around with this one.
ออกมา
Keep us on headset.
เหมือนธนาคารอยู่ ใกล้ๆโอเคอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
Let's do this.
Remember, your private security.
ลุยลุยลุย
Gotta play the part, you dig?
Just look like you itching to shoot someone, but don't know how to flip the safety.
ขี่รถมันเร็วจังวะ โอ้ ดิฟดิฟดิฟอื้อหือ
Yeah, try to look like you got a head injury and you failed the L S P D psych test.
จอด
You know, you're a little slow.
จอดไปโอเค
What the hell?
เฮ้ย
We said play that shit cool.
มันเห็นเราถือ ระเบิดโอ้ยชิบ หาย
Oh, shit gonna get real now.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรรีบเลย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  โอ้ยตอนแรกว่าจะปลอมตัวนะครับ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว อือหือสาดก่อนเลย
Get in the elevator, swipe the card, let's go.
ไปไปไปขึ้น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 ใส่หน้ากากโอเคเดี๋ยวไปจำหน้า ได้
Damn, we gonna have all kind of cops up in this bitch in a minute.
อืมปลอดภัย ปลอดภัย
Next stop, the vault, right, babe?
บูเลยมาถึงอะถือระเบิดมา
Mm-hmm. It ain't far.
แตกตื่นแล้วถือระเบิดมาทีแตกตื่นเลย
Limbered up. That solid gold shit gonna be heavy.
โอเคเปิดเซฟเปิดเซฟโอเคเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสองเปิดอือหือโอ้โหประตูเบลอเลย ไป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 ทอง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 อยู่ไหน
We ain't got no time to enjoy this. Get the gold, get moving.
เจอแล้ว
Shit, I was just starting to have a little fun.
มา กวาด เลย อือหือ
Then again, I ain't got no noose team headed all the way up my ass.
กวาด กวาด กวาดทองคำแท่งครับอือหืออือหือ
Y'all better be ready for some heavy shit on the way out of here.
กวาดสวยงาม ไปหนีหนีหนี
Yeah, them tactical units had plenty of time to get set up.
หนีหนี หนีหนีหนี โอ้ทางนู้น ทางนู้น
This shit about to get real.
กวาดกวาดหนึ่งกวาดกวาดกวาดเต็มโอเค
Listen, soon as you got as much as you can carry, get the fuck gone.
แม็กซิมัม แล้วครับ
Fuck her up, y'all. They waiting up there.
ใช้ปืนกล เบาก่อนนะครับผม มีเก็บเสียงด้วยเออดีดีเหมือนที่เอาไปเหมือนที่เอ้ยโหโดนยิงหน้าทีแม่งเลือดหายเกือบหมดเลยเอ้ยโอ้โหยืนทำไรยืนทำไรโอ้โหสี่คันติดแค่กูมาแค่คนเดียวนะ ตายตายตายโอเคต้องเตรียมการดีครับผมมาเตรียมตัวอาจจะ restart บ่อยหน่อย มาฟาร์มัสเตรียมพร้อมเลย
Oh shit, sounds like a war zone out there.
มันเยอะจัด
Keep your head down. Just get to the parking lot.
อุ้ย เฮียทุกคนเห็นใช่ไหมเอออะไรวะเฮียแม่งโคตรโกงแม่งวาร์ปมาข้างหน้ามึงบ้าวเนี่ย
You updating your status or something?
แม่งอยู่ นี่ว่าแล้ว
Get your ass out of there.
แตกระเบิดซัดอือหือสวยงามโอเคตายใส่เสื้อเกราะครับไม่กันกระสุนลูกพุ้ยอือหืออือหือกะไปแล้วอุ้ยหลังเสาโอเคหลังเสามาหั่นโหเราไม่มีขนมติดตัวด้วยเนี่ยระวังระวังระวังต้องเล่นระวังระวังแล้วอันนี้ไม่ตลกแล้วครับไม่ตลกแล้วต้องซีเรียสแล้วตอนนี้อือหือมันไม่ขึ้นด้วยนะบางตัวเนี่ยมันไม่ขึ้นบนเรดาร์ให้เราด้วยเนี่ยโอ้โหลูกซองแม่งยิงเกือบตายเฮียโอเค First person เรากลัวแม่งมาตลบหลังเลยแหละต้องระวังไว้ไม่มีใช่ปะไม่มีข้างหลังใช่ปะโอเคเฮ้ยมาแล้วว่าแล้วเนี่ยแม่งน่ากลัวตรงนี้แหละชอบมาข้างหลังตายไหมวะโอเคตายตายโอเคโอเคเฮ้ยหนูมาอีกว่าแล้วอือหือตายขับได้ป่ะขับไม่ได้โอ้โหเต็มเลยโอ้โหข้างหลังอีกป่ะข้างหน้าไอ้แหละไม่มีหรอกข้างหลังอือหือถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเฮียอย่างเยอะเลยเฮ้ยนี่ประตูเปิดอยู่ขึ้นได้ปะโอ้แม่งไม่ให้ขับนะครับไม่งั้นผมก็ขับทะลุไปเลยเฮ้ยแม่งห้อยสลิงมาละมาดิยิงแม่งร่วงเป็นลิงหุ่นมะพร้าวเลยอือหือเฮ้ยเฮ้ยกลัวข้างหลังอย่างเดิมเลยตอนนี้เลือดขึ้นเลยน้อยซะเหลือเกินลำโพงมันมองไม่เห็นเลือดโอ้ยโอเคตายปลอดภัยยังวะเดี๋ยวเราเลือดฮิวแป๊บนึงครับฮิวสักทีสิโว้ย โอ้มาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม ขโมยขโมย โอเคตายหนึ่ง มีข้างล่างปะ ไม่มีไม่มี เลือดไม่ฮิวเลยหรือมันไม่ฮิวแล้ววะ <laughs> โอ้ยเสียวเสียวเสียว อือหือเจอหัวมึงก็ตายดิโอ้ ตายโอเค เฮ้ยไหนวะแม่งบอกมีอยู่ในแมปสองตัวอยู่ไหนวะไม่เห็นเลย โอ้ข้างบนข้างบนโอเคตาย ฝ่าไปเลยกัน เฮ้ยเจอแล้ว อุ้ย ตายโดนไอ้ตัวนั้นแน่เลยที่มองไม่เห็นอ่ะมันไม่เห็นนะตอนแรกอ่ะอยู่ดีๆมันก็มันก็โผล่มา โอเคโอเคโอเควิ่งไปใหม่วิ่งไปใหม่ เราไม่ให้กูขับรถด้วยไอ้ห่า ตรงนี้ไม่ได้ปะ โอ้ยล็อกทำห่าเลยวะ อือหือไอ้สวัสด ผมมือแค่ไอ้สวัสดเท่านั้นแหละ อ๋อหรือว่าคน รอบนี้ไม่พลาดแล้ว เราจะวิ่งผ่านไปเลยนะครับผม ไม่มีไม่มีแล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอ๋อนี่ไง โอเค วิ่งไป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  วิ่งไปวิ่งไปยาวไปยาวไป ยิงสวนโอเค โอ้โหข้างหน้า ยิงดักก่อนเลย โอเค เกี้ยง เพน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  คันโปดคันโปด โอเค รอเลยโว้ย
Oh, I like the sound of that.
บิด
Y'all in the car?
อือหื
Try, motherfucker.
อ โอ้โหไปเร็ว มึง ตาย
Y'all put the motherfuckers in your rearview mirror yet?
ข้างหน้า โอ้แม่งไกลยังวะ
Relax, K. This the fun part.
ไปไหนเนี่ย โอ้
Y'all know these fools can't drive for shit.
เอา โกไปให้เอาโกไปให้โอเค
<laughs> I feel you, but this client is real insistent that her face don't get seen by no cop.
อือหื อ ต้องไล่ล่ากันแล้วล่ะ
Ha! Ain't no one hit a cop like a cop in a suit.
ต้องพยายามเลี่ยงนะ โอเค ขวา ออกไป ออกซ้าย พยายามเลี่ยงทางตำรวจนะครับผมเราเห็นตำรวจเราก็พยายามเลี่ยงเลย โอเคอยู่ข้างหน้าเราเลี้ยวขวา เลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุดนะ ไม่เสี่ยงเหลือชีวิตเดียวตอนนี้ โอ้โหอันนี้โอเคงั้นเราก็หักตรงนี้
Hey, how we know this client of yours is legit, K? This ain't some entrapment bullshit.
She cool, she cool. She need us more than we need her. Came to me 'cause I ain't from round here.
โอเค ผม ขับเครื่องบินตาย
Ain't no L S P D or any other kind of files on me.
จบ หักซ้าย
I keep my shit protected, baby.
All right, babe. I know you do.
หัก ซ้าย
If she good with you, she good with me.
หักขวา
Why the hell they out there shit ton of gold, though?
ลงล่าง เลยมันมาข้างหน้าหน่วยสวัสดโอ้
Same reason as anybody else, baby.
โหไม่ได้แดกกูหรอก
Just a different color hustle.
Ha! Long as they money green, I'll take it.
เครื่องบินคำใหม่มาแล้ว
Let the church say amen, baby.
แต่บนทางด่วนเนี่ยผมตายบ่อยนะแม่งต้องระวัง
Amen.
เวลาแบบโดนตำรวจไล่บนทางด่วนเนี่ยไม่อยู่อยู่ฝั่งนี้เราก็ไปฝั่งนู้น อย่าให้มันแบบกวดเราได้ สลับฝั่งเฮ้ยเชี่ยมันสลับฝั่งตามเราเหรอ โอ้ยเชี่ยโอเค อยู่ฝั่งซ้ายกูไปขวา แค่นี้ก็รอดแล้วครับ เข้าป่าไปเลย อ้าว เอาชิบหาย โอ้ยอันนี้เสียเสียเวลามากเสียเวลามาก โอเคหน่วยสวัสด โอ้ยนี่สองทางไม่เป็นไรเอาตำรวจดีกว่า ตำรวจดีกว่าหน่วยสวัสดนะครับ โอเค คุ้มคุ้ม มันอยู่เลนไหนวะ เลนเราหรือเลนเลนมันวะ ไม่เป็นไรตำรวจธรรมดายิงได้อยู่ โอเคขับตาย ตั้งด่านเหรอตั้งด่านเหรอ ยิงล้ม โอเค โอเค เป็นยาวเป็นยาวเป็นยาว อุ้ย ยาวไปเลยวิ่งยาวไปเลย ตำรวจธรรมดาไม่ต้องสนใจครับรถเราเร็วกว่ามันอยู่ละ รถแต่งมาโว้ย เหยียบสุดมั้งเนี่ย โอเคเริ่มหนีมันรอดแล้ว เดี๋ยวถ้าไปถึงจุดเหลืองแล้วตำรวจมันไม่หายเราค่อยไปหนีตรงนู้นนะ ตอนนี้ขี้เกียจหลบ อยากขับรถก่อนเอ้ย ตายได้เนี่ย โอ้ย พอดีรอดมาได้โอเคเราลงข้างทางเลยก็ได้ หนีออกจากเส้นหลักนะครับผม
Hey, don't be bringing the cops to this meet.
ลงมาให้หนีตำรวจแล้ว
The last thing we need is be pulled into some internal affairs bullshit.
โอเคแม่งไม่เห็นเราแล้ว มุมนี้เราหลบเลย โอ้โหห้าดาวนะครับผมว่าแล้วทำไมแม่งมากันขนาดนี้ มืดฟ้ามัวดินมาก หากูไปเถอะหากูไม่เจอหรอกไอเวน มันจะเลี้ยวซ้ายกันปะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็ลงลงนี่ได้ตรงยาวเลย เฮ้ยมันเจอมันเจอก่อน โอเครอดละ
Hey, I don't hear sirens.
สุดยอดครับ
Damn straight, baby.
มาดูกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ
Let's get this shit dropped off and let's get paid.
ทำไมเผื่อไปปาระเบิดเหมือนคลิปที่แล้ว <laughs> ก็ได้รอดแล้ว โอเค ตั้งด่านก็ตั้งด่านไปเถอะ จำกูไม่ได้แล้วพวกนี้ ถ้าหนีตำรวจง่ายอย่างนี้จริงนี้ผมปล้นธนาคารทุกวันเลย ซ้าย โอเค ขวา พังรั้วแม่งเลย
Hey,
<laughs> เอา เงินมาให้เขานะ
her people confirm that you're there.
แต่ ก็พังรั้วเขา
My ass girl waits already.
<laughs> เอา เอฟบี ไอ เหมือนกันด้วย ปล้นกันเองนะครับผมพวกนี้ เลวจริงๆ เดี๋ยวให้วิโรจน์มาปราบสวยแม่งเลย เอาไป โอเค ดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ plus โอ้ สองแสนเจ็ด โอเค โห เสียงตายแทบตาย สองแสนเจ็ด โอเค สำหรับภารกิจปล้นธนาคารปล้นทองวันนี้ก็จบประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันภารกิจหน้า รอดูกันว่าผมจะเล่นภารกิจอะไร หรืออยากให้เล่นภารกิจอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ โอ้โห โดนหักไปสามหมื่นนะ จากสามแสน โอ้โห โอเค ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย โอเคมา